ก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เปิดคลิปมาอยู่ที่กรุงเทพเลย ตอนนี้เราก็จะไปเขื่อน ระบมอีกแล้วนะครับ มี meeting กลุ่มนะครับผมวันนี้ meeting วันนี้มันก็ไปกันเยอะนะครับ ไม่เหมือนรอบ ที่แล้วที่ว่า ไปแล้วมีงานว่าวแล้วรถติดนะ <laughs> ไปแก้มือแล้วกันเพราะเราบอกไปคลิปที่แล้วแล้วที่เราเพิ่งลงไปล่าสุดเนี่ยว่าเราจะไปแก้มือเขื่อนระบมอีกรอบนึงว่า จริงๆแล้วเนี่ยวิวมันสวยแล้วก็คนมันไม่ได้เยอะนะเนี่ยขับจากกรุงเทพไปเลยแล้วกัน เห็นว่าในกลุ่มนะครับมี สมาชิกจาก ADV 350 นะครับในกรุงเทพนะก็ไปกันนะครับแต่ว่าพี่เขาล่วงหน้าไปกันก่อนแล้วนะผมแบบไม่แน่ใจว่ากรุงเทพมันไปกี่คันนะครับแต่ ปราจีนบุรีน่าจะมากันเยอะนะครับเพราะว่ากลุ่มเราเองนะอยู่ปราจีนนะก็น่าจะมาเยอะอยู่ นะครับเดี๋ยว เราต้องเดินทางกันก่อนนะจะถึงประมาณ5 โมงนะครับ148 โลนะ2 ชั่วโมง 23นะตาม Google Map นะครับเราก็จะไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้ว นะครับตอนนี้เราก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผม ช่วงนี้จะรถติดเยอะเลยนะครับผม แต่วันนี้จะติดเปล่านี่ไง ว่าเส้นนี้นี่ แหล่งชุมชนเยอะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับอยู่โซนกรุงเทพนะครับผมย่านๆผมนี่ชวนขับรถได้นะว่างๆกลางคืนอะไรเงี้ย ขออย่ารถติดได้ไหม <laughs> ผมว่าที่นู่นไม่รู้มีฝนหรือเปล่านะครับผมแต่ในกรุงเทพตอนนี้ สว่างนะครับ นี่ครับดูวิวเมืองกรุงเทพนะครับผม โดยล้อมโดยตึกนะครับ ชีวิตเมืองหลวงที่วุ่นวายนะครับผม ออกไปขับรถชมธรรมชาติดีกว่า นั่นไง ว่าจะมาให้รถติดแล้ว ติดไฟแดงนะครับผมตรงนี้ ถ้าเวฟไปได้เราก็ต้องไปได้นะครับ มุดอย่างมีสตินะครับผมถ้ามุดในกรุงเทพ เอ๊ะ เห็นเราหรือเปล่าวะนะ คุณพี่จะเอายังไงกับชีวิต เฮ้ย รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ร้อนหมดแล้ว เดอะแก๊งเราไม่แน่ใจว่าไปกันหรือยังนะครับตอนนี้แต่กรุงเทพน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ ไปเกี่ยวแล้ววัยรุ่น โมโตจีพี ไงล่ะเชื่อผมอย่าง ใครออกตัวเร็วสุดชนะ เออ ใจคอเราจะเจอแต่ไฟแดงหรือไงวะวันนี้ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่หัวหมากนะครับ เราจะไปซอยรามคำแหง24นะครับผม เขาบอกมันเร็วขึ้น5นาทีก็เร็วขึ้นก็เร็วขึ้นวะ เชื่อก็ได้ โอ้ย ทั้งไฟแดงทั้งก่อสร้าง ชีวิตได้นะครับผมเดินทางได้ ว้ายมันเป็นน้ำโคลนน้ำโคลนโอ้ยเต็มเต็มเลยโลกกลัวน้ำซะด้วยพี่สุนัขบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ขออนุญาตคลานครับ อ้าว คุณพี่ เฮ้ย คุณลุง ยางแบนเลย อะไรเนี่ย ไม่มีแต่คอนเทนต์วะ ตอนนี้เราก็อยู่ บนถนนกรุงเทพกรีฑาครับโอ้ ขออนุญาตโวยวายแล้วผม เหินได้เมื่อกี้ เข้าอุโมงค์นะครับ เบาๆนะผมในอุโมงค์นะครับ เพราะว่าสายตาเราเจอแสงสว่างมานะครับแล้ว มาเข้าที่มืดนะครับผม ปรับไม่ทันนะครับ มันทำให้มึนหัวได้นะครับผม แล้วก็สายตาลางนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ อยู่บนถนนฉลองกรุงครับแยกเจ้าคุณทหารนะครับผม เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะไปถนนสุวินทวงศ์นะครับ ไป รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผม เมื่อกี้นะที่ขับมา <laughs> ตรงนี้เห็นว่าชะลอตัวนิดนึงนะครับผม เฮ้ย หมวกกันน็อกอะไรวะน่ะอ๋อใส่ถุงคลุม เห็นว่าฝั่งนู้นเหมือนจะมีเมฆฝนนะครับแต่ เราต้องรอดดิวะ ครั้งนี้เราต้องไม่เจอฝน ทุกรอบเลยนะครับ เวลามีทริปหรือว่าแบบนัดกันไปขี่เนี่ยโอ้โหตกตลอด ทีมงานมีแต่ฝน มีข้อความขึ้นมาแล้วครับผมว่าโซนกรุงเทพถึงแล้วนะครับผม ที่ไปล่วงหน้าเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่บนถนนสุวินทวงศ์เรียบร้อยนะครับผม มุ่งหน้าฉะเชิงเทรานะครับผม นะครับเราก็เดินทางยาวๆนะ อีกแล้ว เหมือนฝนกำลังจะมาจริงๆนะครับ โซนปราจีนบุรี พวกผมบอกว่า ตก แต่ก็รอดูหน้างานนะครับผมว่าตกหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็ถึง อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วโหดูดิ โอ้โห <laughs> ฝนมาแล้วนะครับ ไม่น่ารอดดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด นี่ครับผมเรากำลังจะข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็ต้นน้ำของแม่น้ำเนี่ยก็อยู่ที่ กบินทร์บุรีนะครับผมปราจีนบุรีนะครับ โยโยโย วัดหลวงพ่อโสธรนะบูรณะอยู่นะ นี่เลย โอ้ ข้างหน้านี่ไม่ธรรมดาแน่นอน <laughs> คือตอนนี้สมาชิกในกลุ่มผมก็บอกว่าฝนตกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ไปถึงเขื่อนเลยนะ ตกแล้วนะ แต่ว่าที่เขื่อนผมยังไม่แน่ใจว่าตกหรือยังครับ มีครั้งไหนไหมเนี่ยที่ไม่มีฝนนะเวลามาทริปนะครับ เป็นกันไหมทุกคน <laughs> หัวเราะแบบเจือนๆแล้วตอนเนี้ย โอ้ยฟ้าแลบด้วย โห อะไรก็ได้ที่แบบ คือฝนตกอย่างเดียวพอว่าแต่ฟ้าด้วยนี่ไม่โอเคนะครับ เสียวฟ้าผ่านะครับผมไม่ได้กลัว อะไรเลยนะ ยิ่งใกล้ยิ่งเข้มนะครับตอนนี้จากตอนแรกมอง จากโซนกรุงเทพนะครับ โซนกรุงเทพก็แบบหายไปแล้วนะ ตอนนี้ขึ้นมาโซนบ้านเรานะโอ้โหแบบ โอ้โห เอาเรื่องอะแถวเนี้ย และอีก60 โลนะผมเราจะถึงที่เขื่อนระบมกันแล้วนะ ซึ่งก็น่าจะตกหนักเลยนะที่นั่น เฮ้ยฟ้าร้องแล้วฮึมพร้อมแล้ว ดูดิโอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยนะพายุ ตอนนี้ครับเราก็ถึงอำเภอพนมสารคามแล้วครับผม เหลืออีก 45 กิโลนะผมเราจะถึงที่หมายแล้ว แต่ก็ดูข้างหน้าเราสิ โอ้โห เห็นป้ายปราจีนแล้วก็คิดถึงบ้านตลอดนะครับผม <laughs> ไม่ว่าจะมาจากทิศไหนนะครับผมเห็นป้ายปราจีนบุรีคือยังไงก็คิดถึงบ้านแล้วครับ ดำจริงๆก้อนใหญ่มาก มันลุ้นดีกว่าว่ามันจะตกตรงไหนนะครับ ตอนนี้มันไม่ต้อง ลุ้นว่าไม่ให้ตกแล้ว ก็เหมือนแบบว่าแถวนี้มันตกไปแล้วนะครับผม แล้วมันก็ไล่ไปตกทางนู้นนะแต่ตอนนี้ฝนลงไปละ <laughs> โอ้ยมันไหลใส่ เอาไงดีเนี่ย จอดก็ไม่ได้ อันตรายนะครับผมต้องหา ปั๊มก่อนนะครับใส่ชุดกันฝน น่าจะแรงมากเลยนะข้างล่าง มีป้ายปั๊มพีทีนะครับผม ก็มาก่อนแล้วกันนะ นะครับเราต้องใส่ ชุดกันฝนก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็ ใส่ชุดกันฝนแค่ครึ่งล่างพอนะข้างบนเรามันเป็นเสื้อ กันน้ำในระดับหนึ่งนะเพราะมันยังไม่ตกแรงมากครับลุยๆไปก่อนแล้วกัน ก็เช็คสมาชิกมาแล้วนะครับผมก็ว่าที่หมายคือหยุดตกแล้วนะ ไปเราก็ไปกันต่อเลยนะ
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find a space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, happy after the fall. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all.
And I don't wanna change it all. Lights me until the end. Tell me stories that I've heard 1,001 times before. I bet. Let me fall into your eyes all over again. I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะประมาณโลนิดๆนะครับผม คือเมื่อกี้ที่ขับมาคือฝนมันตกนะครับก็เลยไม่ได้ต่อไมค์นะขอประทานอภัยด้วยนะครับไม่อยากให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พังนะครับผม นอกจากโทรศัพท์นะครับมันไม่ค่อยโดนโดยตรงนะเพราะว่าชิลตรงเนี้ยมันจะตัดฝนได้พอดีนะ ตอนนี้กลุ่มปราจีนบุรีผมน่าจะติดฝนกันอยู่ที่รวมพลนะครับผมก็ยังไม่มานะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาก่อนมาเจอโซนกรุงเทพนะครับผมที่ล่วงหน้ามาก่อนผมนะ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งครับมาจากกบินทร์บุรีเหมือนกันนะครับมาจากปราจีนด้วยกันนี่แหละเป็นฟอร์ซ่านะครับผม นี่เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วเราเพิ่งลงคลิปไปว่าเรามานะนี่เราก็มา เฮ้ย เค มันเกิดเป็นควายมันก็สบายนะมันนอนไป <laughs> เราอะสิ เหนื่อย แต่วันนี้สบายรถน้อย อุ้ยวันนั้นมารถติดรถเต็มไปหมดนะครับผม แต่ฝนตอนนี้ก็ยังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่นะครับ โอ้โหเราสนุกอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ <laughs> แก๊งเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยแต่เนี่ยพอคนน้อยคือบรรยากาศสวยจัดเลยนะ คือสวยมากเลยนะครับ โอ้โหจะมากับฝนอีกแล้วอ่ะ เราต้องหาแก๊งเราก่อนนะครับตอนนี้อยู่ไหนไม่แน่ใจ อุ้ยมากันเยอะจัด โอ้ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ หาที่จอดก่อนนะตอนนี้ ขออนุญาตครับผม โอ้โหมากันเยอะ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนระบมเรียบร้อยแล้วนะ อีกรอบของเราที่เขื่อนระบม ก็ นี่ฟอร์ซ่าคันเดิมที่มาทริปที่แล้วนะครับผม นี่รถเรา ได้ดูรถพี่ๆแต่ละคนโอ้โห สุดจัด ดูนะ โอ้โห เท่เลยนะ เนี่ยดูบรรยากาศ วันนี้ฝนตกแต่เด็กๆก็ยังเล่นน้ำอยู่ ชิวๆ แล้วตอนนี้ต้องรอโซนมาจีนเรานะยังไม่มาเลย ก็ <laughs> ติดฝนกันอยู่นะครับเดี๋ยวรอกันก่อนนะเราก็เป็นตัวแทนกลุ่มปราจีนมาก่อนละ
A few moments later.
มาแล้วนะครับผมเดอะแก๊งเรา เย้ มากันแล้วปราจีนเรา นี่พี่แจ็ค พี่แจ็คที่คิดถึง <laughs> แจ็คสวัสดีครับพี่ พี่แจ็คมาแล้วนะพี่แจ็ค PCX Touring ครับผม
สามคะแนน
พี่ชายผมมาละพี่ชายผมมาละ
มาช้าแต่มานะจ๊ะ
พี่ชายผมมาละพี่ชายผมมาละ โอ้ยคิดถึงยังเลย
อ้าว มาได้ไงวะเนี่ย หลอกกูนี่หว่า
เพื่อนสวัสดีครับพี่ โดนหลอกหมดเลยดิ ไงอะโดนหลอกอะดิ สวัสดีครับพี่ครับ ว้ายโดนบัดยินโดนหลอกหมดเลยผมไม่มา
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้เนี่ยปราจีนบุรีเรามาแล้ว ก็ สุดยอดเลยนะปราจีนเรามาแล้ว
มาช้าแต่มานะจ๊ะ
นี่
บ้านโคกยังไม่มาเลยนะ ผมอยู่พนมนี่ครับ
โอ้เห็นในกลุ่มนี่ครับตามกลุ่มมานะครับโอ้โห พี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ เอาเรื่อง หลายโซนหลายกวน เยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะจริง
แจ็ค กลับไปบ้างก็ได้นะ กลับไปบ้างเยอะ แบ่งๆแล้วกัน
ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
คนในเมืองจอดรถห่างกัน พวกมันนอกจอด
โน้ต
เฮ้ยเอาอันนู้น
เอาเบียร์
เลยบอกว่าเดี๋ยวเปิด
อันไหนแรงกันอันนี้อ่ะ
พอกัน
แบ่ง
ผมมันอันน้อยสู้อะไรไม่ได้หรอก
นี่
โอ้ใหญ่กว่าก็กินเบียร์
เลยบอกเดี๋ยวเปิดให้แบต
ตอนนี้นะก็บรรยากาศกำลังมืดแล้วนะครับผมเวลา 18:41 นะครับผม ดูบรรยากาศเนี่ยโอ้โหยังชิวๆอันนี้ย่ามอะไรพี่ อันนี้อะไรอ่ะ
งาม
โอ้โห
งาม
ตายแล้วขโมยของผ้ามาด้วย
ขโมยที่ไหน ยืมมาก่อน
กุฏิหลวงพ่อ
นี่เป็นไงรอบนี้สมหวังยัง
โหสมหวังแต่ชุ่มฉ่ำ
รอบที่แล้วรถติดเลยนะโอ้โห เนี่ยก็บรรยากาศแบบชิวๆคือพี่แต่ละคนคือของเล่นเยอะมากอุ้ยโอ้โหเต็มกล้องเลยนะครับคือตอนนี้แบบพี่แต่ละคนก็ของเล่นเยอะมากแล้วดูไฟดู ลำโพงดูบรรยากาศ ชิวๆเลยนะ สบาย รถทั้งหมดกี่คัน22
ใช่
ใช่ครับผมมาทั้งหมด22ลำ ก็คือมีโซนพนมสารคามนะครับผมแล้วก็ปราจีนเราแล้วก็ กรุงเทพนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟทำคอนเทนต์กันเล็กน้อยครับแต่ว่า
เปิดสองกระบอกด้วยเหรอ
แต่ว่าคือ อันนี้คือมันไม่มีอะไรนะเป็นอ่างโล่งๆนะครับผมมันไม่ได้เป็นบ้านคนไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็เป็นที่โล่งแน่นอนไม่ต้องดราม่า จะให้ดูว่าไฟแต่ละคันเป็นยังไงนะครับ โหคันนี้แม่ง
นี่มันสาปีศาจนี่วะ
โอเคครับเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะเราก็จะกลับก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องกลับกรุงเทพนะครับก็ bye bye กลุ่มพี่เขาเรียบร้อยละกลุ่มกรุงเทพนะครับผมเราก็จะกลับก่อน ว่าเรามีงาน เราก็จะ move กลับ ไปแล้วครับพี่ๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่พี่แอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมีโอกาสได้เจอกันครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่ทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นได้นะถ้าไม่มี ทุกคนในวันนี้ก็คงไม่มีทริปนี้นะครับก็ สุดยอดเลยนะครับทุกๆโซนเลยครับมาจากกรุงเทพ นะครับผมแล้วก็ปราจีนบุรีของเรานะครับผมแล้วก็มีพนมสารคามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ครับผมแล้วกดติดตาม คนละครั้ง ไปด้วยนะครับผม